สวัสดีครับ มาต่อกันที่ episode ที่ 11.5 Eternal ลัคนาราศีมังกรนะครับผม Wonder Woman ของเรา แต่ก่อนที่จะมีไดอาน่านะครับ ก่อนที่จะมีไดอาน่า จะต้องมีใครมาก่อนรู้ไหมครับไดอาน่าเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังมากๆเลย ใช่ไหมครับ เพราะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบเนาะกับ Eternal รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือ Sersi นั่นเองSersi นะครับ Sersi รู้จัก Sersi ไหมครับ นี่เป็นนางเอกของเรื่องนี้เลยนะ ถ้าใครยังไม่ไปดูนะ ก็ spoil นิดนึงกันแล้วกัน นี่คือตัวเอกของเรื่องเลย Sersi นะครับลัคนาราศีมังกรของเรานะครับ เธอเองเนี่ยมันจะมีฉากตอนเปิดตัวออกมาเลยในหนังเรื่องนี้ว่าตอนที่ได้เห็นดาวโลกเนี่ยเธอรู้สึกหลงรักโลกใบนี้มากมายนะครับ นั่นแหละครับ เธอเลยใช้พลังแห่งความรักในการที่จะ นะประมาณนี้นะอุบเอาไว้นะใครยังไม่ไปดูรีบไปดูกันนะครับ อยากให้ไปดูกัน เพราะว่า เรื่องนี้อาจจะต่อกันไปในปีหน้าก็ได้นะครับผมเพราะตัวละครลับของเราจะออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ไปเป็นตัวละครหลักในปีหน้าของเรานั่นเองนะครับ นักแสดงชุดที่ผ่านมาเนาะเราก็ต้องโละทิ้ง เพราะว่าคือวัยชราแล้วว่าบางคนก็ เหมือนกับ The Bright เหมือน Wonder Woman อะไรเงี้ยก็ดูแก่แล้วอะไรเงี้ยเนาะเราก็ต้องโละทิ้งบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ให้นางเอกใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาบนจอภาพยนตร์ของเราเนาะประมาณนั้น เพราะนั้นนี่อาจจะเป็นตัวละครที่จะเข้ามาใหม่ในชุดของปีหน้า 2022 นะครับผมดูกันเอาไว้เลยนะครับ จะเป็นตัวนำเลยนะครับ ส่วนคนนี้ก็มีกระป๋องอยู่เนาะเอาไปใส่กระป๋องนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับลัคนาราศีมังกร Sersi เนี่ยเขามีเป็น Eternal ที่มีพลังในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรทำให้แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นต้นไม้ดอกไม้กลายเป็นสิ่งที่แบบสวยงามไปหมดเลยจับนู่นจับนี่พอศัตรูเข้ามาปุ๊บปุ้งกลายเป็นแบบขนนกกลายเป็นกีบกุหลาบนะครับเพราะฉะนั้นพลังของนางคือพลังโลกสวยนั่นเองนะคล้ายๆกับไดอาน่าลัคนาราศีมังกรของเราเหมือนกันที่ดูแล้วก็พอๆกับความมีโลกสวยเนาะประมาณนั้นนะครับผมดูว่าจะต้องช่วยโลกมนุษย์ ถ้าเราเปรียบเทียบกับไดอาน่าจากในเรื่องของWonder Woman ถูกไหมก็เคยสูญเสียความรักไปให้กับชายหนุ่มสุดท้ายแล้ว ก็ บอกว่าอะไรนะบอกว่าถ้าเราไม่ เก็บช่วงเวลาดีๆเอาไว้เนาะ ก็เลยรักมวลมนุษย์เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการ matching ตัวละครของเรานี่ที่นี่นี่เก่งที่สุดนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยครับในช่วงที่ผ่านมานะช่วงที่ผ่านมาดวงดาวเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับดาวตกอยู่ในเรือนของกัมมะเป็นส่วนใหญ่พอย้ายเข้ามาครับเนาะ Sersi ของเรา17พฤศจิกาจนถึงประมาณ16ธันวาดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาไม่ได้ติดตำแหน่งนิดละเนาะติดตำแหน่งธรรมดาธรรมดาดาวอาทิตย์เรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบตกอยู่ในเรือนของลาภะลาภผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณได้ เจียดเวลาทำนู่นนี่นั่นช่วยเหลือคนนู้นช่วยเหลือคนนี้ตั้งแต่อาทิตย์ที่เป็นนิดนะมันก็ย้ายเข้ามาเป็นลาภผลให้คุณเขาก็เห็นความดีของคุณแหละถ้าเขายังไม่เห็นความดีของคุณก็เนาะลาออกแล้วเปลี่ยนบริษัทใหม่เหอะอะไรประมาณนี้นะครับผม ประมาณนั้นอาทิตย์ตกมาเป็นลาภะลาภผลนะครับเพราะนั้นถือว่าได้เรื่องของการงานได้เรื่องของความมีเกียรติได้เรื่องของการเปลี่ยนหน้าที่ตำแหน่งการงานได้ไหม18เล็งเข้าหากันอยู่ได้อยู่นะครับ14คือการทำสัญญาข้อตกลง4คือเรื่องของการเจรจาการค้าขายใช่ไหมไม่ว่าคุณจะเจรจาค้าขายใช้ปากในการที่จะสรรหาผลประโยชน์ของคุณเนาะก็ถือว่าดีเพราะว่า7อยู่กับตัวคุณ7อาจจะเหนื่อยนิดนึงคนลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยกลุ่มลัคนาคุณมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่ปี2563ยาวไปจนถึงประมาณ1มีนาปี66อีกต้องปีกว่านะครับอีกต้องปีกับอีก3เดือนเพราะนั้นดาวเสาร์ยังคงอยู่ทับลัคนาคุณคนลัคนาราศีมังกรก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองไหมมีเกณฑ์ที่จะเหนื่อยไหมมีเกณฑ์ที่จะได้ความไว้วางใจกับเกี่ยวกับผู้หญิงคนที่มีอายุที่เป็นผู้หญิงเพราะว่าเสาร์เป็นแม่เนาะการดูแลแม่การมีรากฐานที่มั่นคงอะไรประมาณนี้ได้ไหมแล้วเสาร์ช่วงนี้ไปอยู่ในเรือนของสหัชชะเรื่องของคนรอบข้างก็ต้องดูแลคนรอบข้างนะครับทำดีกับคนรอบข้างเอาไว้ประมาณนี้147ก็คือเรื่องของการที่จะต่อรองในเรื่องของสัญญาผลประโยชน์ต่างๆนานา47คือเรื่องของผลประโยชน์17คือเรื่องของคู่ธาตุไฟอารมณ์อาจจะรุนแรงและมี18เป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลง1784ก็เลยอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้มีเรื่องของการคุยเรื่องของผลประโยชน์เพราะฉะนั้นในเรื่องของธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำเข้ามารวมกันบางทีเราก็ต้อง balance ชีวิตให้ถูกต้องเนาะบางทีไฟมันเยอะเกินไปไฟอาทิตย์ไฟเสาร์มันทำให้เราร้อนรุ่มจนเกินไปเอาน้ำมาดับเอาลมมาพัดนิดหนึ่งนะครับแต่อย่าเอาลมที่เป็นราหูนิดเข้ามาวุ่นวายเนาะลมที่เป็นราหูนิดนั่นคือเรื่องของชาวบ้านเรื่องของปุตตะบริวารก็ปล่อยมันไปบ้างประมาณนั้นนะครับประมาณนี้เลยนะเราใช้หลักของดวงดาวใช้หลักของธาตุใช้หลักของตัวเลขเข้ามาช่วยเราก็จะทำนายสิ่งต่างๆแล้วทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรกับดวงในเดือนนี้นะครับถือว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นลาภะลาภผลในเรื่องของการงานถือว่าดีดาวพุธเองก็อยู่ตรงนี้เป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายถือว่าดี14เป็นเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงถือว่าดี47เป็นเรื่องของการต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ถือว่าดีคนลัคนาราศีมังกรเองมีเสาทับมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานไหมมีเกณฑ์ที่จะพบคู่ครองไหมมีเกณฑ์ที่จะเหนื่อยกับคนรอบข้างไหมมีนะครับมีเหนื่อยแต่ได้ไหมได้ก็ไม่เชื่อดูหวยสิครับ7ออกทุกงวดเลยจ้า วันนี้จะออกไหมครับงวดนี้สงสัยก็จะไม่พ้นนะเนาะ7ก็ยังต้องออกอีกงวดนี้ออกมาทั้งบนทั้งล่างเลยน่ากลัวจังเนาะอ่ะแต่ตอนนี้ดาวอังคารอยู่ในเรือนของกัมมะอยู่นะเป็นอังคารที่ประอยู่ก็ยังต้องไปนู่นไปนี่เพื่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องรับอาสาเพราะเป็น30อาสาที่จะทำเรื่องของชาวบ้านเขาอยู่นะครับแล้วก็ดาวศุกร์เองการเงินอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะศุกร์เป็นถึงมหาจักรแต่ตกอยู่ในเรือนของวินาศการเงินความรักเนาะตกอยู่ในเรือนวินาศไม่มีพลังในการที่จะไปต่อรองกับใครในเรื่องของความรักและการเงินเพราะนั้นก็ต้องถูๆไถๆก็อห่อหมกกันไปดาวเกตก็อยู่ในเรือนของอลิด้วยอุปสรรคศัตรูที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะประมาณนี้ดาว8อยู่ในเรือนของปุตตะนวางของมันมาอยู่ที่ไหนมาอยู่ที่วินาศเนี่ยครับเห็นไหมเดือน8ที่เป็นอาราบิกเนี่ยมันมาจากปุตตะมันมีนวางมาอยู่ที่วินาศเพราะนั้นเรื่องของบริวารอาจจะนำเรื่องที่ จะต้องเสียเงินมาให้กับเรา เป็นไปได้ไหมได้นะครับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของกระดุมพระถือว่าปีนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับคนทุกๆราศีเลยที่ดาวพฤหัสย้ายออกจากดาวเสาร์นะย้ายออกจากกันดาวคู่ศัตรู5 7ย้ายออกจากกันมันก็ทำให้7ทำหน้าที่ของเขา5ทำหน้าที่ของเขาไป5คือเรื่องของสติปัญญาเรื่องของผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถในการกระดุมพระหาเงินหรือสิ่งที่ติดตัวมาเพราะนั้นคุณต้องใช้สติปัญญาใช้ความมีจริยธรรมศีลธรรมประมาณนี้ในการที่จะแสวงหาเรื่องของการเงินเนาะในการใช้ชีวิตในการใช้สติครองสติในการใช้ชีวิตของคุณ5ไปอยู่ตรงไหนครับ5ไปอยู่ในเรือนของกัมมะเห็นไหมครับนวางเขาก็จะอยู่ในกัมมะแล้วก็มาเป็นลาภะเพราะฉะนั้นถือว่าดีถือว่าพฤหัสเนี่ยวิ่งเข้ามานวางที่1นวางที่2ถือว่าดีนะครับในช่วงนี้เนาะเพราะนั้นในเรื่องของพฤหัสที่เป็นผู้ใหญ่เรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถนะครับถือว่าตอนนี้เราต้องใช้สิ่งนี้ใช้สติในการครองชีวิตนะครับมันตั้งแต่อยู่ในเรือนของพันธุมีนวางอยู่ในเรือนของลาภะลาภใหญ่เรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านได้ไหมเรื่องที่เราจะตามหา knowledge หรือว่า know how อะไรประมาณนี้นะครับพันธุแปลว่าการขวนขวายหรืออาจจะไม่มีบ้านหรืออาจจะแบบกำลังสร้างบ้านให้ใหญ่โตกลับมาเป็นลาภะให้คุณ ถือว่าการที่คุณแสวงหาสิ่งดีๆเนี่ยถือว่าโอเคนะถือว่าสิ่งที่ดีๆเนี่ยถือว่าโอเคนะเพราะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ดีครับผมไปต่อที่ลัคนาราศีมังกรในช่วงที่2กันนะครับ3ธันวาจนถึงประมาณ4ธันวามีดาวศุกร์ที่ย้ายดาวศุกร์ที่ย้ายเองเนี่ยบอกเลยว่า ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาทับลัคนาเราถามว่ามันดีไหมมันดีดาวศุกร์ดวงเดียวแปลว่าการเงินและความรักจากที่มันเป็นมหาจักรวินาศะใช่ไหมครับวินาศเรื่องการเงินและความรักมันถือว่าดาวศุกร์ย้ายมาทับตัวเองถือว่าดีนะครับ3ธันวายาวไปเลยจนถึงประมาณ19มกรานะครับแต่ทีนี้เนี่ย การเงินความรักเข้ามาทับตัวเรามีเกณฑ์ที่จะแต่งงานแต่ทีนี้มันไปเจอคู่ศัตรูเป็นดาวเสาร์6 7กลายเป็นเหมือนกับคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังว่าเฮ้ยบางทีมันมาแต่มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าการเงินเข้ามามันก็ถามว่ามีเงินเข้ามาแต่มี7อยู่ด้วยก็มีเกณฑ์ที่จะเอาออกไป ประมาณนี้มีดาวก๊กโจรอยู่นะครับ3 6 7 8ยังไม่เข้ามาแต่ว่ามี6 7ละ8เดี๋ยวรอ3ย้ายเข้ามาพรุ่งนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นก๊กโจรเพราะฉะนั้น6กับ7 6ย้ายเข้ามาถือว่าดีกว่าอยู่ในเรือนของวินาศนะครับการเงินและความรักเข้ามานะครับแต่ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของความขัดแย้งกันในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพราะว่ามีเข้ามาจริงแต่ก็มีออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกับมาไวแต่อาจจะค่อยๆเคมออกไปประมาณนี้นะครับแล้วไปต่อในช่วงที่3ครับช่วงที่3เองนั้นจะเป็นเรื่องของการย้ายของดาวอังคารและดาวพุธดาวอังคารย้ายเข้ามาเป็นเกษตรบดีในเรือนลาภะโอ้โหกล้าและขยันในการที่จะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาเลยทั้งงานประจำทั้งงานอดิเรกอย่างนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็กลายเป็น3 6 7 8 และก๊กโจรทำอะไรที่รวดเร็วทันใจนะบางทีก็จะมีความสับสนในเรื่องของสิ่งที่ได้มาเหมือนกันเพราะว่ามันเป็น1 3ในความสับสนในเรื่องของความขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะบางทีเฮ้ยงานประจำก็ต้องทำประมาณว่ามีงานประจำทำเอ๊ะแต่มันมีงานอดิเรกเข้ามาด้วยหรือว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาแบบว่า เสนอตำแหน่งนู่นนี่นั่นให้เราอะไรแบบนี้เราก็เอ๊ะเราจะทำงานอะไรดีอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณจะพิจารณาดาวสี่เองจะย้ายไม่ดีนิดหนึ่งนะจากที่ดาวสี่ย้ายเป็นลาภะก็ย้ายไปวินาศและเป็นปะด้วยก็พึ่งพาอาศัยญาติมิตรไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดเพราะคำพูดถ้าไม่ระวังคำพูดของคุณก็จะพาไปสู่ความวินาศได้เหมือนกันเนาะแล้วมันเป็น4 9ด้วยนะครับเพราะนั้นอาลิในเรื่องของคำพูด วินาศในเรื่องของสิ่งที่ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมเลยคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยถือว่าในการย้ายของดวงดาวเข้ามาเนี่ยก็คือถือว่าอาทิตย์ดีการงานดีการเจรจาค้าขายดีในช่วงแรกนะครับผมแล้วก็มาต่อด้วยดาวศุกร์การเงินและความรักย้ายเข้ามาแต่ก็ระวังในเรื่องของข้อพิพาทที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่คอยสนับสนุนต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆแล้วก็พอมาเป็นช่วงที่3เนาะก็ช่วง4ธันวาจนถึงประมาณสัก16ธันวานะก็ดาวอังคารก็คือกล้าแล้วก็ขยันอาจจะมีเรื่องที่เกิดความสับสนเรื่องของความที่แบบเอ๊ะต้องคิดนู่นทำนี่ต่างๆนานาต้องระวังในเรื่องของคำพูดของตัวคุณเองด้วยโดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับผมไปดูต่อในเรื่องของไพ่กันครับไพ่ของคนลัคนาราศีมังกรนะครับ Sersi นะครับไพ่ใบแรกการงานเขาบอกว่าเป็นใบตัวเนี้ยจะมีความสับสนนิดนึงว่าไอ้ตัวอันเนี้ยมันคืออะไรเอาง่ายๆตัวนี้คือคทาครับมีตุ่มๆนี้เป็นคทานะเพราะนั้นถ้าเป็นตุ่มๆเนี่ยเป็นคทาเนี่ยเขาบอกเป็น3คทา3คทาก็คืองานใหม่ตำแหน่งใหม่ นะแอเลี่ยนเข้ามาจับคนไปทำงานใหม่อะไรประมาณนี้หรือว่าถ้าเป็นตัวคุณคุณเองก็อาจจะแบบว่าเอ๊ะฉันจะไปทำงานใหม่ได้ไหมหรือว่าฉันจะยังไงฉันจะเกิดความสับสนเกิดขึ้นได้เป็น1 3นะ1ต่อ3 1และ3นี่ไง1ต่อ3เพราะนั้นอาจจะมีงานใหม่ให้เข้ามาจริงแต่ว่าฉันยังไม่สามารถที่จะขยับไปนู่นไปนี่ได้นะครับก็ต้องแล้วแต่คุณที่จะพิจารณาในเรื่องของการงานถือว่าเป็น3คทางานใหม่ตำแหน่งใหม่แต่อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะประมาณนี้ก็ลองค่อยๆคิดดูกันแล้วกันนะครับไปต่อที่เรื่องของการเงินการเงินเขาบอกว่าเป็นเลข3แล้ว3ถ้วยการเงินถือว่าดีเห็นไหม3ถ้วยเฉลิมฉลองนะแอเลี่ยนแบบว่าโอ้โหจับมือกันเนาะเพราะนั้น3ถ้วยก็เหมือนคนที่ลินวายนะครับเพราะนั้น3ถ้วยก็เป็นเลข3อีกแล้วก็คือดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าลัคนาการเงินและความรักถือว่าดีนะครับไปต่อที่เรื่องของความรักครับความรักของคุณเป็นอย่างไรความรักเขาบอกว่าเป็น2เป็น6เหรียญเนาะโศกเศร้าเสียใจหรือว่าเรื่องของการที่จะต้องแบ่งเงินอะไรประมาณนี้แบ่งรับแบ่งสู้ในเรื่องของความรักนี่ไงเพราะว่าดาวศุกร์มันย้ายเข้ามาจริงอาจจะมีผลในการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นได้เพราะนั้น6เหรียญก็เลยบอกว่าต้อง balance ชีวิตให้เป็นนะครับมีการแบ่งมีการแยกมีการอะไรจัดจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเรื่องของข้อพิพาทได้ไหมได้นะครับเพราะนั้น6 7ต้องระวังตรงนี้ไว้แล้วส่วนในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของคุณเขาบอกว่ามันเป็น7คทา7คทาก็คือเรื่องของปัญหารุมเร้าแต่คุณก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปเนาะสุขภาพของคุณมาจากไหนอ่ะก็มาจาก4นี้ได้ไหมมาจากเกียรติที่เข้ามาในเรือนของอริได้ไหมได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไปเรื่อยๆเนาะปุตตะมี8เนี่ยย้ายเข้ามาได้เหมือนกันนะค่อยๆแก้ปัญหาไปด้วย7คทานะครับสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำสิ่งไหนควรจะเรียนรู้ต่างๆนานาแล้วก็ใบสุดท้ายคือสิ่งที่คุณต้องอธิษฐานครับนั่นคือ อธิษฐานเอาอะไรคุณก็จะได้ The Sun นะสิ่งที่ดีๆนะครับเป็น The Sun โอ้ยถือว่าคนลัคนาราศีมังกรดีครับ Sersi ครับสวัสดีครับ